YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
15 กันยายน 2565 ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กำใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 85 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 15 บาท ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทยมัด 25 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 4 บาท ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรดซีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 6 บาท ราคาแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 40 บาท ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 42 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 42 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 44 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 42 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 43 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 38 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง 2 บาท ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 95 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 95 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ